ใช่เลยประเด็นนี้ประเด็นเดียวไม่ต้องไปพูดประเด็นอื่น
ครับ
ครับ
คุณจะสู้คดีก็สู้ไปสิไม่มีใครว่าอะไรเห็นว่ามีทางต่อสู้เนี่ยเอาเครื่องบินมาก่อนเพราะถ้าไม่วางเงินตราบใดพระราชพาหนะซึ่งไม่ได้พระองค์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทระหว่างรัฐบาลกับบริษัทวอเตอร์บาวเลยแ
เอาเครื่องบินออกมาเอาเงินไปวาง
ครับ
ถลงการนี้ชี้ชัดเจนนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องข้อพิพาทระหว่างรัฐบาลกับบริษัทวอเตอร์บาว
ครับ
ซึ่งพระองค์ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องเลย แต่ทรงเดือดร้อนต้องเดือดร้อนพระราชหฤทัยทรงห่วงใยที่จะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะมีการปลุกระดมประชาชนให้เกลียดชังเยอรมัน
ใช่ครับ
จนสถานทูตเยอรมันเนี่ยเขาก็ต้องออกมาแถลงการทิ้งแล้ว และยังวันนี้ยังไปใส่ร้ายป้ายสีว่ารัฐบาลเยอรมันเนี่ยดูหมิ่นพระเกียรติรัฐบาลเยอรมันเขาบอกเขาไม่ได้เกี่ยวไม่ใช่อำนาจเขาเป็นเรื่องของศาลรัฐบาลเขาไม่มีอำนาจที่จะไปแทรกแซงศาลได้ไม่เหมือนประเทศฮวน ที่รัฐบาลมันเอาแต่แทรกแซงศาลแทรกแซงทุกอย่างหมดเนี่ย
พวกนี้ประเทศอะไร
ประเทศสารขันนี่แหละ
<laughs>
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่น้องประชาชน ช่วยกันพิจารณาว่าอาชญากรรมของรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยหนักหนาสาหัสปานใด ใจดำอำมหิตทั้งที่ทราบความในแถลงการของสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์แล้ว
ครับ
ก็ยังดื้อตาใส
อืม
กับพี่น้องประชาชนเขาดื้อตาใสมาตั้งตลอดมา เรื่องปราสาทพระวิหารเรื่อง
2ปีกว่าใช่ครับ
MOU 2543 เรื่องสารพัดเรื่องเนี่ย
อืม
ดื้อตาใสใช้เล่ห์เพทุบายตลอดมานี่กับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะยังดื้อตาใสและใจดำอำมหิต พระราชทรัพย์ที่พระทานก็ไม่ยอมไปวาง ขอเวลาอีก3 วันคือขอให้ได้พ้นตำแหน่งไปก่อน ก็คือบอกพี่น้องประชาชนน่ะตราบใดที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยังนั่งเป็นรักษาการนายกอยู่เนี่ย จะไม่มีวันเอาเงินไปวางเพื่อให้ ถอนการยึดพระราชพาหนะเลย
ครับ
นี่ที่เขาทำเนี่ยมันมีความหมายอย่างนั้นครับ
นี่นะ ผมเคยไปเยอรมันมาหลายทีนะ
ครับ
ไปดูงานตอนกทมก็ไป กระทรวงอุตสาหกรรมก็ไป ตอนอยู่พลังธรรมก็ไปดูงานการเมืองคุณก็ไปด้วยแต่ว่าผมไม่ได้ไปกับคุณ
ครับ ครับ
คนเยอรมันเนี่ยเขาเป็นคนชาติพันธุ์ไม่ใช่ศรีถนนชัย เขาเป็นชาติพันธุ์ที่หนักแน่นในหลักการ ฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลเยอรมันแถลงมาเชื่อได้เลยว่า
ครับ
น่าเชื่อกว่าไอ้ที่รัฐบาลอภิสิทธิ์แถลงเอางี้แล้วกัน
ก็ในแถลงการของกองงานราชเลขานุการในพระองค์เนี่ยได้ระบุชัดเจนนะว่าศาลสูงสุดเยอรมันได้วินิจฉัยแล้ว และศาลแขวงได้ออกหมายบังคับคดีแล้ว และคุณจะไปต่อสู้อะไรอีก แถลงการนี้สอดคล้องตรงกันเป๊ะ กับแถลงการของสถานทูตเยอรมัน ที่รัฐบาลนี้แถลงว่ายังไปอุทธรณ์กันที่ศาลนิวยอร์กนั่นคนละเรื่อง
ใช่ครับ
ไอ้บริษัทวอเตอร์บาวเนี่ยไปขอบังคับคดีเนี่ยตามคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการสองประเทศ ประเทศแรกก็คือไปขอให้ศาลนิวยอร์กบังคับคดีเพราะมีทรัพย์สินของรัฐบาลไทยอันนั้นยังสู้กันอยู่
ครับ ครับ
ประเทศที่สองที่ขอให้บังคับคดีก็คือประเทศเยอรมันซึ่งศาลสูงสุดเยอรมันและศาลแขวงเยอรมันก็ออกคำบังคับแล้ว เพราะต่อให้ศาลนิวยอร์กว่ายังไงมันไม่เกี่ยวกับคำสั่งของศาลในเยอรมันเพราะคุณรอ3
ครับ
วันคุณรออะไร แถลงการของสถานทูตเยอรมันก็บอกว่าจบแล้วถึงที่สุดแล้ว แถลงการของกองงานราชเลขาก็บอกศาลสูงสุดเยอรมันได้วินิจฉัยแล้ว ศาลแขวงออกหมายบังคับคดีแล้วมันก็จบแล้ว
ครับ ครับ
แล้วคุณจะไปรอเวลา3 วันอะไรนอกจากจะบอกว่าจะไม่ยอมปฏิบัติตามพระราชประสงค์เท่านั้นเอง
3 วันเนี่ยผมบอกจริงคือ5 วันไงมันข้ามเสาร์อาทิตย์
ครับ
แล้ว5 วันแทนที่ เครื่องบิน พระราชพาหนะจะได้กลับคืนมา
ครับ
ก็คาอยู่นะ
และมีค่าใช้จ่ายอยู่ทุกวันนะครับ
ใช่ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกสิทธิ์และอัยการสูงสุดต้องรับผิดนะ ทั้งทางแพ่งและทางอาญานะ ทางอาญาหมายความว่าไง รัฐบาลก็ดีใครก็ดีมีหน้าที่ต้องปกป้องรักษาพระบรมเดชานุภาพและพระเกียรติยศใช่ไหมปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นี่คุณไม่ทำหน้าที่ของคุณจนเป็นเหตุให้กระทบกระเทือนอย่างนี้แล้วเนี่ยพระราชทานพระกระแสอย่างนี้คุณยังไม่ทำเลยอันนี้ผิดกฎหมายไหม
ครับ ครับ คือมันแปลกตรงที่ท่านอาจารย์ไพศาลเคยให้ความเห็นไปแล้ว แล้วก็ในแถลงการสำนักราชเลขานุการในพระองค์เนี่ย ประชาชนอ่านปุ๊บเข้าใจเลยนะครับ
เข้าใจหมดอะ
เข้าใจเลยครับว่าพระราชประสงค์คืออะไรครับ
และพอยังมารัฐบาลยังมาแถลงให้สับสนวุ่นวายไปใหญ่เลย
ใช่ครับ
ตอนนี้เอานะผมสรุปอีกทีนะรัฐบาลพาไปอย่างนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
คนกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเป็นเงินของนักโทษที่อยู่ต่างประเทศเป็นคน
ครับ ไปกันใหญ่เลย
ออกแทนอีกโอ้โห
ใช่ครับ ซึ่งอย่างย่อหน้าหนึ่งบอกว่า แม้ว่าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะไม่ได้มีส่วนได้เสีย ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือเกี่ยวข้องกับข้อพิพาทระหว่างรัฐบาลไทยกับบริษัท วอเตอร์บาว AG และไม่ได้ทรงเป็นผู้สร้างเรื่องหรือเหตุการณ์ข้อพิพาทขึ้นมา แต่ผลจากข้อพิพาทดังกล่าวได้นำมาซึ่งความเดือดร้อนพระราชหฤทัย
เห็นไหมชัดเจนมากเลยและแค่นี้ยังไม่สำนึกรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เนี่ยไม่สำนึกเลยนะ
ครับ
คนไทยทั้งประเทศฟังแถลงการนี้แล้วบางคนร้องไห้เลย
ครับ ครับ
บางคนน้ำตาซึม และได้อ่านต่อไปเลยครับพระราชปณิธานอ่ะ
ใช่ครับ พระบอกว่าซึ่งนำความเดือดร้อนพระราชฤทัยกระทบต่อพระราชกรณียกิจ
อืม
และเสี่ยงต่อการเสื่อมเสียพระเกียรติยศเป็นอย่างยิ่ง
อืม
แล้วก็ต่อว่า ในการนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงมีพระราชกระแส และพระราชปณิธานที่จะทรงตอบแทนพระคุณแผ่นดินไทย
อืม
และทรงใช้หนี้บุญคุณให้กับประเทศชาติในพระราชฐานะที่ทรงเป็นประชาชนชาวไทยพระองค์หนึ่ง และทรงเป็นองค์สยามกุฎราชกุมารของประเทศไทย อีกทั้งมิให้กระทบเกิดความกระทบต่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และเพื่อให้ข้อพิพาทดังกล่าว จบลงด้วยดีและรวดเร็ว จึงจะพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อนำไปใช้ในการระงับข้อพิพาทดังกล่าว ทั้งนี้ไม่ทรงปรารถนาที่จะให้มีพระนามาภิไธยไปเกี่ยวข้องกับข้อพิพาท และไม่ให้เป็นที่เสื่อมเสียต่อพระเกียรติยศ
เนี่ยรัฐบาลมันควรจะสำนึกนะรับกระแสพระกระแสใส่เกล้าและปฏิบัติ
ครับ
คนไทยทั้งหลายฟังแถลงการนี้แล้วซาบซึ้ง
ครับ
ในน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงเสียสละ ที่พระราชปณิธานที่จะสนองคุณแผ่นดิน แต่รัฐบาลพวกนี้มันไม่คิดจะสนองคุณแผ่นดินบ้างหรือไง ไม่คิดสนองคุณพระมหากษัตริย์บ้างหรือไงถวายสัตย์ วันนี้ก็ไปถวายสัตย์เมื่อวานเนี่ยก็ไปถวายสัตย์แล้วยังไม่ทำอะไรเลย
ซึ่งนายพิสิทธิ์ก็บอกว่าทางรัฐบาลได้กราบบังคมทูลที่จะขอไปดำเนินการก่อน
ก็คือไม่ฟังที่รับไม่
ครับ
ฟังแถลงการเลยอ่ะ
ครับ
พระองค์ท่านต้องการให้ยุติให้เร็วที่สุดเพราะรถพระราชพาหนะก็ถูกยึดอยู่พระนามาภิไธยก็ติดอยู่ที่เครื่องบิน
ครับ
ทรงเดือดร้อนพระฤทัยกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่ยอมสำนึกยังดื้อรั้นแม้กับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ใช่
ครับ
ก็สรุปได้อย่างเดียวเงี้ย
ฮะ
แต่นี้นอกเหนือจากที่สมัชชาประณามไปแล้วเนี่ยมีทางไหนที่จะดำเนินการอะไรเพิ่มเติมได้อีกไหมครับเพราะว่า คือวันนี้เนี่ยพี่น้องคนไทย จำนวนมากเนี่ยไม่สบายใจกับเรื่องกรณีที่ฟังการแถลงของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณกสิทธิ์พิรมแล้วก็สำนักอัยการสูงสุดเนี่ย
คือพวกเหล่านี้นะครับพยายามเห็นว่าคดีมีทางต่อสู้และต้องต่อสู้คดีต่อไปไม่มีใครว่าคุณสู้คุณไปเหอะ
ครับ
แต่คุณทำคุณไม่วางหลักประกัน ทรัพย์สิน
ครับ
ตามคำชี้ขาดของตุยาโตตุลาการ เป็นเหตุให้ทรัพย์สินส่วนพระองค์ถูกยึดเนี่ย
ครับ
ทำไมคุณไม่แก้ไขล่ะ นี่เพราะคุณไม่วางทรัพย์เป็นหลักประกันนี่ จึงเป็นเหตุให้ทรัพย์สินส่วนพระองค์ถูกยึดตรงนี้ต่างหากนะและคุณยังบิดเบือนหลอกประชาชนอยู่เหมือนที่หลอกมาตลอด2 ปีนั่นแหละ
ครับ
วันๆนึงคิดแต่โกหกอย่างเดียวนะ นี่คือการโกหกนะรัฐบาลเนี่ย
เพราะฉะนั้นแถลงการของ ทางการของ ทูตเยอรมันกับแถลงการของสำนักราชเลขานุการในพระองค์เนี่ยประชาชนก็กระจ่างหมดแล้วในขณะนี้ครับ
ใช่ แถลงการรัฐบาลแถลงการศรีธนญชัย
แถลงการของสถานทูตเยอรมันบอกแค่เรื่องนี้มันถึงที่สุดแล้วจบแล้ว
ครับครับ
แถลงการของสำนักราชเลขานุการเนี่ยก็บอกว่าศาล สูงสุดก็วินิจฉัยแล้ว
ครับ
แล้วยังมีอะไรที่จะให้ชัดเจนอีกล่ะ
ครับ ทีนี้ต้องเรียนถามท่านอาจารย์ไชยวัฒน์ว่าหลังจากที่แถลงการของสมัชชาออกไปแล้วเนี่ย หลังจากนี้จะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
คงจะต้องคุยกันในสมัชชานะว่าเรา จะดำเนินการในแง่กฎหมายอะไรได้บ้างโดยเฉพาะที่ปรึกษากฎหมายนะ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าคงจะต้องเอาเรื่องเขาไปสู่อำนาจตุลาการ มีช่องทางอะไรหรือไม่
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นประชาชน แต่ว่า
แล้วการ ครับ
เพราะว่าในแง่ของสังคมเราก็ทำไปแล้วในการประณาม
ครับ
พฤติกรรมของรัฐบาลต่อกรณีนี้ นะ
ผมเองอยากจะฟ้องพี่น้องทหารบอกให้ได้ดูเถอะครับเนี่ยรัฐบาลเนี้ยปากว่าจงรักภักดีและเป็นที่ทำอยู่เนี่ย ไม่เชื่อฟังอะไรทั้งสิ้น
อันที่จริงเนี่ย มันเป็นเรื่องที่หน่วยงานความมั่นคงเนี่ยจะต้องพิจารณา
ครับ
โดยเฉพาะกรมน.กับสภาความมั่นคง แต่พอผมดูแล้วเนี่ยมันกรอบของสองหน่วยงานเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเอากรอบโยงกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
ครับ
แล้วจริงๆงานของความมั่นคงมันกว้างขวางถึงขนาดพฤติกรรมของกกต.ที่จนถึงชั่วโมงนี้เนี่ยผมยังเชื่อด้วยสุจริตใจเข้าข่ายเป็นภัยต่อความมั่นคง คุณก็ไม่พิจารณาอะไรกันเลยเหรอ
ครับ คือภาพตรงนี้ท่านครับ
ขณะที่ประชาชนเนี่ยสะท้อนเสียงมามากมาย กกต. 5 คนปิดหูปิดตาก็บรรเลงไปยิ้มย่องผ่องใสอะไรกัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้เรื่องที่เรา ได้ มอบหมายให้ท่านประธานสมัชชาพลเอกบรรณวิทย์เกียงเลียงไปยื่นต่อปปงในการตรวจสอบสินก็เรื่องไปใส่แล้ว
ครับ
นะฮะในกลไกปปง ฉะนั้นในหลายนี่ฉะนั้นวันนี้จริงๆเนี่ยผมว่ากรณีของกกต.กรณีของไทยกัมพูชากรณีของล่าสุดในพฤติกรรมของรัฐบาลรักษาการเนี่ย ผมว่า จะต้องพิจารณาแล้วล่ะในกรมนในกรณีที่เร่งด่วนโดยไม่ให้นายอภิสิทธิ์เข้านะ
ครับ คือถ้ามองจากกลไกเนี่ยถ้าอาจารย์ไชยวัฒน์มองว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็นเรื่องของสภาความมั่นคงหรือน่าจะเป็นเรื่องของครม.
ทุกต้องเป็นไม่ครม
กรมนมาถึงกรมน
มันไปทางนายกแล้วเนี่ยต้องเป็นกรมนสิ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กรมนเนี่ยกับสภาความมั่นคงตอนนี้สภาความมั่นคงนายกเป็นประธาน
ครับ
ฉะนั้นผมจึงเสนอว่าข้าราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยคุณต้องคุยกันแล้ว คุณจะปล่อยประเทศเป็นอย่างนี้ได้ไง เพราะวันนี้คุณไม่รู้อยู่แก่ใจเลยว่าองค์กรที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกกต.ไม่ว่าจะเป็นอะไรตามรัฐธรรมนูญมันไม่เดินงานไม่ทำงานแล้วคุณจะปล่อยให้ประเทศชาติอยู่ไปอย่างนี้เหรอแล้วคุณก็รู้อย่างใจจะปล่อยให้พระราชพาหนะ
ครับ
ไม่ทำอะไรจอดอยู่ถูกยึดไปอีก3 วัน
มีรายจ่าย
ครับ
ไป5 วันเหรอ
ทุกวัน
ครับ
ตกลงถ้าคุณไม่ร้อนไม่หนาวนี่คุณจะเป็นความมั่นคงของประเทศได้ยังไง
คือภาระนี้ก็จะไปตกกับฝ่ายกองทัพอีกครับ
ก็เป็นหน้าที่ของกองทัพ
ครับ
ในการดูแลรักษาความมั่นคง นี่กระทบโดยตรงนะมีแถลงการณ์นี่ชัดเจนยังไม่อ่านไม่เข้าใจอีกเหรอ
ครับ
ใช่ไหมหรือเอาถ้าลองคุณหมายถึงกองทัพก็ต้องผู้นำเหล่าทัพก็ต้องเข้าเฝ้าพระองค์ท่านฐานะ
ครับ
ทรงเป็นจอมทัพไทย
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ก็ทำสิ มีสิทธิ์เข้าเฝ้า ฐานะผู้นำเหล่าทัพที่จะเข้าเฝ้า จอมทัพไทย ก็ คุณว่าเรื่องเกิดไม่พอเหรอรัฐบาลรักษาการไม่สนองต่อพระราชดำริ
ครับ
ของสมเด็จพระโอรสา
ครับ
ซึ่งจริงๆโดยเหตุผลก็
ชัดเจนหมดแล้วครับ
เมตตายึด
ครับ
เกียรติภูมิของประเทศชาติเป็นที่ตั้งนะ สองมีคนกลุ่มหนึ่งใส่ต่ออีกว่า พระราชาส่วนพระองค์ไม่ใช่เป็นของไอ้
อยู่เมืองนอก
อยู่เมืองนอก
ครับ
แล้วตกลง กองทัพก็ไม่ทำอะไรหน่วยงานความมั่นคงก็ไม่ทำอะไรก็ปล่อยไปรอตั้งรัฐบาลใหม่แล้วค่อยมาว่า เฮ้ย
ครับ
ตกลงความมั่นคงประเทศนี้ รอได้เหรอ หรือจะเอาแบบกกต.เขาบอกให้ทำโดยพัน ตีกันเชียง หรือจะเอาแบบ หรือกกต.อยากจะขายกุนเชียงเอาเงี้ยอะไรตีกันเชียงเก่งนักอ่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับก็ความเห็น
หมดเวลาซะละ
ผมถึงบอกว่ามันก็ต้องคุยกันในสมัชชาว่ามันมี ติ
ครับ
ผมอยากให้ดำเน
ในใจผมเนี่ยิ
นการทางกฎหมายกับรัฐบาลนะ
ครับ
เพราะอย่างน้อยต้องสั่งสอนให้รู้สำนึกว่า
มีช่องไหม มีช่องไหม
ขนาดสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารคุณยังทำกับพระองค์ท่านได้ถึงเพียงนี้นะจะปล่อยไว้ได้ยังไง
ไอ้ที่ต้องปรึกษากันแล้วก็เอาเรื่องกรณีไทยกัมพูชาไปใส่ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา2 ทีเด้ง2 ทีเลย
ครับ
อ้างว่าไม่มีกฎหมายลูกรองรับ
ครับ เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นประเด็นที่เหมือนกับว่าเรื่องทุกเรื่องพี่น้องประชาชนกระจ่างหมดแล้วและมุมมองของทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้อธิบายหลายเรื่องพี่น้องประชาชนก็ชัดเจนแล้วเข้าใจหมดแล้วในประเด็นเหล่านี้ เพียงแต่ว่าคนที่มีหน้าที่ดำเนินการก็ยังดื้อตาใสแล้วก็ลอยไปลอยมาทำให้พี่น้องประชาชน ไม่สบายใจอยู่ในขณะนี้ครับ
คนอย่างนี้มาเป็นนายก2 ปี 4 เดือน แล้วไอ้พรรคที่ประกาศว่าเป็นพรรคเก่าแก่ นักกฎหมายเต็มพรรค ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เต็มพรรค
วันนี้ชัดเจนไหมว่าเนี่ยกระบวนการเนี่ยที่พูดว่าจงรักภักดีนะ ถ้าตอนเลือกตั้งจำได้ไหมครับถ้ารักพระเจ้าอยู่ให้ไปกาให้พรรคการเมืองพรรคหนึ่งเนี่ย
ครับ